ยกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามึงผลงานเฮา บาทแรกและบาทเดียวเท่านั้น ปลาทั้งนั้นเลย ปลาเข็ง นี่กับกุ้งพ่อพี่น้องนั่นเลยนี่จ้ะ พากันเลือกขี้เหยื่อออกคร่าวๆเดี๋ยวค่อยไปเลือกอยู่เฮือนกัน
อืม พ่อแม่พี่น้อง โอ้
นี่
ปลาเค็งใหญ่ตัวนี้
มันเบิ้ลค่ะ
ตัวใหญ่ตัวเนี่ย ปลาโท
อืม เมาตัวน้อย ใช่มันจะตัวใหญ่ๆสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมาหาส่อนปลาพ่อพี่น้องจ้าส่อนปลาส่อนกุ้ง
บ่อในตำนาน
บ่อในตำนานด้วยพ่อพี่น้องจ้าบ่อนี้เคยมาประจำปกติน้องอิ๋วสิพาพี่น้องมาส่อนกุ้งเนาะถ้ามันไผจำได้แต่ว่าตกมาปีนี้คือปลาเยอะมากพ่อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งคุณโอ้ยเยอะมากเลยมีแต่ปลาด้วยจ้ะน่าจะเป็นปลากระดีหรือว่าปลากระเดิดกับปลาเข็งค่ะพ่อพี่น้อง เนี่ย พุ่นลายแห้งด้วยจ้ะพี่ มือนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาลองเบิ่งมากวาดแง่งนี่จ้ะ อุปกรณ์ของเราเตรียม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาลุ้นกันว่าสิมีอีหยังแน่เพราะว่าลักๆกะ น้องอิ๋วเคยพาพี่น้องมาส่อนก็มีส่อนกุ้งมีฮวกพอพี่น้องตะกี้เนาะแต่ว่ารู้สึกว่าตกมาปีนี้มีปลา ปลาแต่ว่าสิเป็นปลาน้อยดอกจ้ะบ่แม่นปลาใหญ่มามาลุ้นนำกันจ้า เป็นคลองยาวๆน้อยๆ นี่จ้ะ โอ้ย เป็นตาหลายอีหลีพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
ไปพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยน้องอิ๋วว่าน่าสิได้ลงน้ำจ้ะ
นี่ครับ
ลงลงไปส่อนมันจังไอ้นี่กว่ากัน
ต้นนี้ฝากมือของ เต็มเลย
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้องจ๋ามึงผลงานเฮา บาทแรกและบาทเดียวเท่านั้น ปลาทั้งนั้นเลย ปลาเข็ง นี่กับกุ้งพ่อพี่น้อง
โอ้ย
มึงจ้ะ กุ้งก็สิเอาไปโอ้ยพอได้ก้อยเลยได้นี่
ก้อยแล้วกุ้งเนาะ
มีแต่ตัว
อ่า
ไส้งามๆบาทเดียวมาพี่ฟิล์มมาเลือกไส้กันจ้ะ
ครับ
ได้ผ่อนอีกอันนี้พ่อพี่น้อง เพราะว่า เขาเอาบ่หมดดอกมาจ้ะ หลาย ปลาเข็งล้วนๆ ตัวใดน้อยก็ ใส่ไง กุ้งก็หลายหลาย
ตัวใหญ่พร้อมเด้
ช่วงนี้ก็สิได้มันจับปูจับปลาไปแหละพ่อพี่น้องเพราะว่าน้ำเริ่มแห้งเนาะ
แม่นครับ
น้ำเริ่มแห้งก็สิไป ปลาขอนส่อนปลาไปสิละ เพราะเดี๋ยวน้ำก็สิแห้งปลาโอ้โหตัวนี้อ้วนมาก เลือกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าของพี่น้องจ้าอันนี้คือเลือกปลาออกเรียบร้อย มีแต่กุ้งล้วนๆจ้ะเหมือนกุ้ง ครับหลายเฮงคุณนะพี่น้อง นี่กุ้งล้วนๆเลย ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนี่จ้ะ พากันเลือกขี้เหงื่อออกคร่าวๆเดี๋ยวค่อยไปเลือกอยู่เฮือนกันต่อ มาใส่ถังเลยจ้านี่บาทแรกเท่านั้นเด้พ่อพี่น้อง มามาลุ้นกันบาทต่อไป นี่เลือกขี้เหงื่อออกคร่าวๆเดี๋ยวค่อยไปเลือกกันอยู่บ้านอีกที นี่จ้ะ กุ้งล้วนๆเลย โอ้ยหอบเลยบัด โอ้ เอาบ่ทันบ่
อุ้ยตัวใหญ่ น้องอิ๋ว
นี่จ้ะ
ตัวใหญ่กว่าเก่า
รอบนี้ตัวใหญ่มาก
แม่น น่ะ
โอ้ถ้าเอาไปเลี้ยงสิได้ตัวใหญ่ด้วยนี่พี่ฟิล์ม
มันใหญ่มันใหญ่
เบิ่งตัวใหญ่
เขาต้องเลี้ยงน้องอิ๋ว
นี่
ปลาเค็งซี่พี่บ่
นี่สิเอาไปไป <laughs> เอาเอาเอามาเอามาคุณทางคุณมันบืนไปเมื่อไหร่คุณ นี่จ้ะ ปลาหอบอยู่เด้อเอารอบนี้คือบ่มีกุ้งหอบบ่ทันกุ้งบ่
อืม มันทันกุ้ง
เอา รวมกันพี่พี่มึงติดอยู่พี่
เอ๊ะ
นี่
โอ้คุณ
มาเอาพี่น้อง เยอะเลย รอบนี้บ่มีกุ้งอ่ะ
เมน
โอ้โหมึงขนาดไซส์
โอ้ยตัวใหญ่แฮง
ตัวใหญ่นะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
หืมหืม นี่ก็ตั้งมาได้ อุ้ย จับเนี้ยอุ้ย แทงมือ
เพิ่นมักปักมือ
นี่ต้องระวัง แล้วหลายหลายพ่อพี่น้องแต่ว่าหักเนาะมันบืนไปนี่
มันเร็วครับอยู่ในน้ำเพิ่นเร็ว
<laughs> นี่อยู่ในน้ำยังอยู่ในบกนี่แหละนี่นะ เพิ่นบ่ยอมมาเป็นก้อนนี่นะ มีแต่ปลาเข็งล้วนๆเลยอุ้ย
โอ้ยออก
อยากออกมาโชว์ตัวมากตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่เนาะ
ออกมาก็โชว์อีก
น้องอิ๋ว จองแล้วตัวนี้
พี่ฟิล์มถือให้น้องอยู่ไหนถือไว้ข้างบนมันออก
อ่ะ
พอมันนอนแล้วมันออก พอพี่น้องเบิ่ง หลายอยู่ พี่ ไส้งามๆ ปลาเข็งล้วนๆเลย ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ หมอคางดำ
บ่แม่น
<laughs>
อันนี้หมอซีพีอันนี้
หมอซีพีป่ะ หมอซีพีหันปลานิลแม่นป่ะ
<laughs> แม่นบ่
แม่น เป็นใช่ห้องปลานิลแม่นป่ะหมอซีพี ตัวน้อยๆแบบนี้เราเสียไปปล่อย ปล่อยใส่คลองบ้านเราเองเพราะว่าเดี๋ยวคลองอยู่นี่ก็แห้งแล้วจ้ะ เอาพี่ฟิล์มเดี๋ยวอยู่เลือกก่อนพี่เต็มไปหมดพี่
ยังมาเบิดพู้บืนไปน้ำ
แม่น
ผา
แม่นพูไปรี่อยู่ทางพุ่นเห็นไหม นี่ อยู่นี่
นี่ฟังนี่ตัวหนึ่งพุ่นพุ่น
เออ จะเป็นคนอีสานอยู่บ่
<laughs>
บ่แต่ว่าถึกอันนี้ดิเออปะนะ คนอีสานนะพ่อพี่น้อง ชัดเจนมาก ท่านว่าถึกอีหยังเจ็บๆแล้วเออโลด
ตำ ตัวใหญ่ตำ ตำเป้าพอดีเลย ห้ามหยุดห้ามหยุด อืม เขาทรงเขาทรง
พอแล้วพี่ เอากำไว้ เร็ว
กำไว้กำไว้
ปลาเขา กางเกง
ปลาเข้าส่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ปลาเค็งไงตัวนี้
นี่ มันเบิ้ลค่ะ
ดุดเข่า เอาเฝ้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 าออก
เอาแล้วมันคือมาเข้าทางขากางเกง
พี่มายามของพี่มายืนอยู่ของพี่มาสีลงน้ำ
ดึง ได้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 พากัน
จกจก เฝ้าแล้วมันสิเข่าจุดสลบเด้อ <laughs> เด้โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี่ย ปลาโท
มันเข่าโตด มามาเบิ่งบาทนี้กันโอ้ย ยังไหลเหมือนเดิม
อะไรคือเก่า
อุ้ยอุ้ย แป๊บนึง ยังไหลคือเก่าจ้ะ เด้อ
โอ้ยตัวใหญ่กว่าเก่าเลยน้องอิ๋ว
อู้ ใหญ่แฮง
ตัวใหญ่แห้ง
แต่ว่ากุ้งเขาคือบางลง
เนาะ
บ่ทันกุ้งหรอก กุ้งมันไอ้นี่แตก ยังได้อยู่เรื่อยๆโอ้ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่แห้งอุ้ยอุ
ป้าด้
ย
แสดงว่ามันตัวใหญ่ด้วยนี่เขาอย่าดูถูกเพื่อนว่า อันมันบ่ใหญ่ดอกเพื่อนว่าให้พี่น้องเห็นทีแรกนะเพื่อนนึกว่ามันแบบเป็นปลาเข็งหยอดนะมันสิมีแต่ตัวน้อยๆเนาะ แล้วเบิ่ง
อืม
ป้าด
ปาดว้า
มีแต่ตัวใหญ่ๆรอบนี้
ตัวหันอ้วนครับ
คุ้มค่ากับเขาเป็นในกางเกงจริงดีแต่มันบุบาดพ่อพี่น้อง
บ่ปักเนาะ
แล้วมันไต่ปุ๊บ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 เข้าไปเลยได้เมื่อกี้นี่ค่ะ
ดุด มักดุด
มึงจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น
ปาด
พุ่นแม่นหมดเลย นี่ คลองน้อยๆนี่ปลาเยอะมากนี่ เต็มเลย
นี่แสดงว่า ตอนที่อัน น้ำท่วมน่าสิมาแพเพิ่นสิมาแพอยู่นี่
แม่ช่วงนึงน้ำท่วม
ก็สิมีแม่แม่เพิ่นแม่น
ช่วงที่น้ำ ช่วงไหลน้ำหลายๆตัวใหญ่แฮง คุณ มีแต่ปลาเข็ง บ่มีปลาอื่นเลย
แม่นครับ
อู้แล้วมันอ้วนมากเอ้าตัวนี้คือ
เอาหางคือเป็นจั่งซั้น
แม่นเบิ่งอ้วนตุ๊บเลย เอาตัวใหญ่ก่อนมันบืดเก่ง
เนาะเบิ่งตัวนี้
มีแต่ตัวใหญ่
ไปปิ้งใส่เกลือแซ่บๆหอมหมดเด้เนาะ
ตำถั่วเนาะ
ตำทั่วแล้ว กินกับ
ผุนยังเต็มหมดผุนน้ำน้ำผุนตุ้มตุ้มตุ้ม
ยังบ่อนอยู่ครับ
น้องอิ๋วก็สิลงกับพี่ฟิล์มอีกสักบาทสองบาทแล้วก็พอแล้วจ้ะ
นี่ครับ
วันนี้ก็สิเหลือไว้ให้เพื่อนขอนก็ได้น้องค่อยมาจับปลาน้ำขอนกันอีกที
ค่อยมาทีเดียว
เลือกก่อน เลือกปลาออกก่อน มา ค่อยมาเลือกกุ้งกันอีกที โอ้
อุ้ยถูกหมดแน่เลยด้วยนี่
หลายเฮง เห็นไหม
อ่า
ปลาเข็งล้วนๆเลย ยัง <laughs> ยังทันอยู่บ่
มีบ่รอบนี้ทันไหม
มีเปิดเลย โอ้
นี่
ย
มีอยู่
เยอะเหมือนเดิมจ้า นี่ เยอะเหมือนเดิม เลือกเหมือนเดิม เลือกเหมือนเดิมปุ๊
อุ้ยลืมลืมลืมดำหลายคือเก่า
อยู่แล้วนึกว่าปลากระเดิดนี่สิแรกบอกมีปลากระเดิดเลยมีแต่ปลาเข็งล้วนๆแล้วอ้วนมาก พุ่นโตใหญ่ ใหญ่ตรงไหน <laughs> เล่นเอง
<laughs> ตัวใหญ่มาขิงก็แล่นต่ำเนาะ
อืมตัว
เพิ่นลี้เราเพิ่นหลบเรา
ตัวใหญ่หลายอยู่ เดี๋ยวอีกสักบาทหนึ่งก็พอแล้วจ้ะ โอ้ย
มาแล้ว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 ไปแล้วไปปล่อยมันโลด
โอ้ยไปเมื่อไรไปเมื่อไร <laughs> มันสิไปฮอดใสบ่
อุ้ย เร็วอยู่หยังนี่เด้ ทั้งในน้ำทั้ง
บาทละเป็นสิบ
อยู่ทั้งบก
ปลาเข็งล้วนๆตัวใดใหญ่เราก็สิเลือกออกไว้ไปทำเมนูเด้อพ่อพี่น้องแต่ถ้าตัวใดน้อยให้เอาไปปล่อยเด้อจ้ะนี่เอาไปปล่อยใส่โอ่งเฮือนเฮา
ใส่โอ่งเลี้ยงเพิ่นไว้ให้เพิ่นใหญ่
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวน้ำอยู่นี่สิแห้งปะ
แม่นครับ
เผื่อสิเป็นช่วงที่แบบเอ้ยเฮาลืมไปว่าน้ำมันแห้งแบบนี้ รับรองว่าเพิ่นก็สิน่าจะโดนนกกิน ไปปล่อยใส่โอ่งเลี้ยงไว้ เพราะมันโตใหญ่อยู่นี่
แม่นครับ
ถ้าให้อาหารเกลือหัวอาหารก็สิ ใหญ่กว่านี้อยู่ดอก อ่ะโอเคเดี๋ยวน้องอิ๋วเลือกก่อนพี่ ยังเต็มเลยนี่ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันบาทต่อไปเนาะ บาท เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายตอนสอนจ้ะ เบิ่งบานนี่ บาทสุดท้าย พากันพอแล้วจ้ะ
ตัวใหญ่แฮง
เหมือนเดิม หลายคือเขา กุ้งก็พอได้เก็บเรื่อยๆจ้ะ ตื่มกันไปได้พอก้อยละ
แม่นครับ
เอาไปสิเลือก ตัวใหญ่มาก
อุ้ย จองเด้อ <laughs> อุ้ย
มาพี่น้อง โอ้ย
ไปเลยน้องอิ๋ว
หึ
ไปเลยเดี๋ยวถือให้ถือถุงให้ อุ้ยบ่โซ่แน่ตัวบังหันเนาะ
โชว์ไปเลยเด้
<laughs>
เต็มไปหมด โอ้ถึกหลังเพิ่นก็ปวดอยู่เด้เนาะ
แม่น
ต้องระวัง สุดๆ ห้อย
ปาดโธ่ดื้อแท้เนาะ <laughs> บาดใดบาดใดก็ได้หลาย
แม่น มาเดี๋ยวน้องอิ๋วเลือกก่อนเพราะพี่น้องจ๋าบัดนี้ก็พอได้เก็บอยู่แล้วก็ทั้งปลาทั้งกุ้งอยู่เนาะเดี๋ยวกุ้งหันแนมยากหน่อยนึงจ้ะมันบ่หลายคือรอบแรกก็พอได้เก็บตึมๆกันไป
แม่นครับ
อ่ะมาพี่น้องจ๋าบัดนี้ก็สิพากันกลับบ้านเลยละจ้ะไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวเอาไปเทใส่กะละมัง ไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านจ้า
อืม เว้าตัวน้อย
ใช่
คือสิตัวใหญ่ๆเลยนะ
ผลงานของเราวันนี้จ้าพ่อพี่น้อง
ตัวใหญ่รุ่นน่ะไปใส่เบิด
เต็มไปหมดเลย นี่ บ่ทันมันหรือเปล่า
อืม สั่นบ่ทันมันนั่น
ทันบ่ทัน ยังอีกเยอะเลยนำบ่นี่จ้ะบัดนี้เราก็สิเลือกตัวอันนี้ตัวใหญ่เอาไว้ทำเมนูตัวน้อยก็ไว้ปล่อยใส่โอ่งโอ้เต็มเลยพ่อพี่น้องพี่อันนี้ก็สิมีเป็นกุ้ง จังเลือกขี้เหงื่อออกก็จ้ะ อ่ะผลงานของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ตัวใหญ่ก็บ่ได้ว่า อันนี้เด้เดี๋ยวน้องอิ๋วส่งอุปกรณ์ก่อน <laughs> ตัวใหญ่อยู่เด้
แม่น
มาเดี๋ยวแป๊บนึง นี่จ้ะ ไว้ ตัวน้อยเอาไว้ปล่อย
อืม เนาะ
ไหน สิได้ละ เอาอีหยังคนขึ้น เลือกตัวนี้ละอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องจ๋าพาพี่น้องไปม่วนๆเนาะ พี่ ในนี้
ใส่กุ้ง
สิเป็นกุ้งเป็นปลา ใส่รวมกันมาเพราะว่า รอบแรก นี่จ้ะ นี่ สิเลือก อ่ะคลิปนี้อยู่กับลาพี่น้องก่อนกันละกันน้องอิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ